สวัสดีทุกๆคนวันนี้เป๋าตุงของเรายังอยู่กับเกมแนวอียิปต์เหมือนเดิมนะกับอะไรวะ Mystery อ่านั่งแหละอ่าไปดูกันกล่องเลยเป็ด table ของมังอ่างมังทุกวังอ่างให้เป็นนิสัยว่าจะมาซื้อ free spin ระหว่างนี้อ่าแต่ก็ปรับเบรกกล่องหกร้อย หกร้อยไม่เอา มันต้องปรับให้มันเลเล เก้าร้อยไม่เอา อ่า auto ไปเลยละกลางนะแม่มัน ซื้อแล้วกลัวมันไม่เข้าแล้วมันจะ ดูไม่ลี ใครพังไปพังมาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกันนะสำหรับ channel เกมเป๋าตุงของอัวแล้วก็ถ้าอยากจะเล่นเกมแบบที่อัวรีวิวแล้วก็ add มาเลยละกันที่ลิงก์ใต้ล่างอัวใส่ไว้ให้เรียบร้อยลงลิงก์จริงแล้วก็สามารถ add กันมาเยอะๆแล้วก็มาเอากลางปลายเอาเงินเอาทองกลางปลายได้เลยนะ ไป มันเป็นยังไงโอ้ยจังหวะนี้มันแหม ไม่เป็นไรกลางเร่งมันก็เหมือนกลางลงทุนมีไล่มีเสียบอบป่าโปงกลางปลายโอ้ลิงพังว่ะอะไรของมันวะอ้ามัน เสกมา เสกโลโซ มันเสกอะไรมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วโว้ยมัน มันหลอกลวงว่า เกมนี้อยู่ในค่ายของ พี จี อีกแล้วบางคงถามทำไม ว่ามาเล่นแต่ พี จี มังภาพสวยแล้วก็เข้าง่าย ทุกๆเกมที่ว่า ได้จากเกม พี จี ก็เป็นเงินเป็นทองหมกนึงแหละทำให้เป๋าตุงทุกวันนี้มีเงินใช้ ไปกันต่อ แม่มัง เขาอยากจังเว้ยมา เข้า free spin ให้หน่อย อ่ะมังโอ้โหตองแรก ตองนี้ขาดทุงอยู่ ขาดทุง เอามังอะไร อืมกกให้หมกไปเลยโมโห จะกกให้หมกเลยเดี๋ยว อ่า สิบเก้าบาทเอามาทำใหม่สิบเก้าบาท เข้ามาก็เข้ามาให้เยอะๆดีว่า อ่า โอ้ยคอมโบเยอะเว้ยรอบนี้ หมกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไป ไม่มีอะไรเลยเว้ย อืม แล้วหมูค้างเลย โอ้ยประสาทจะแหลก ยังไงของมังเนี่ย จะมาคงให้ว่าไหมเนี่ยอ่ามามังมาเป็นวายเป็นวายคุงจังหวะนี้เข้าไป เป็นเอ เป็นเอแล้วคงนี่อีกเอา อาบิ๊กวิง บิ๊กวิงสี่ร้อยสิบหกบาท ไม่น่าเกลียดนะ ก็ยังตีทุงคืนกลับมาไล่ ไปกันต่อนี่ว่าไม่ไล่ซื้อ free spin เหมือนที่เคยทำบ่อยๆนะว่ามาโดยกลางหมุนไปเรื่อยๆเฉยๆชิวๆ ปิวๆไป มา อ้าวคงเว้ย อะไรโอ้โหดวงตา มามังมามังมาน้อยไปมันต้องมีตัวใหญ่ๆมามั่งในงูก็ได้ อะไรก็ได้ มันยังมีอยู่เว้ยโอ้ย คอมโบเยอะเว้ย จอยรอบนี้ ได้เยอะเหมือนกันเว้ย หกร้อยสามสิบแปดบาทก็พอเลยเน่เป๋าตุงกลับบ้านอีกแล้ววังนี้นะไปหาเล่นกลางเอาและกลางเกมนี้ฝากไว้ด้วย
ถ้าพวกรู้อย่ารวยนะแอคมาเลยละกลางลิงก์ใต้ล่างกดไลค์กดแชร์ให้อัวด้วยละกลางนะไปก่อนละกากีนางว่ะ